ล่าสุดลามิน ยามาลได้เดินทางไปบราซิล เพื่อเยี่ยมเนย์มาร์อดีตแข้งรุ่นพี่ที่เคยเล่นให้กับบาร์ซ่า ทำให้บาร์เซโลนาทีมดังจากสเปน เริ่มมีความกังวลในเรื่องของลามิน ยามาลที่เริ่มต้นเดินสายปาร์ตี้ตามรอยของเนย์มาร์หลังจากฉลองวันเกิดอายุครบ 18 ปี ด้วยการเชิญแขกมาร่วมงานกว่า 200 คน และดึงสาวๆสุดเซ็กซี่มาเอนเตอร์เทน อีกทั้งยังเชิญคนแคระมาเข้าร่วม นอกจากนี้ยามาลยังเคยมีข่าวกับสาวๆ มากหลายต่อหลายคน ไปจนถึงสาวออนลี่แฟนที่มีอายุมากกว่าหนึ่งรอบ บอกได้เลยว่าหนุ่มยะลาบ้านเราจะจัดอย่างเดียวเลย และนี่คือไอดอลของลามิน ยามาล
ขี้โอ่ ขี้อวด ขี้คุย ขี้โม้ ขี้ทุกอย่าง สิ่งสำคัญผมมีอยู่ขี้หนึ่งคือผมเป็นคนขี้ yes yes I'm a ขี้ yes Mr. ขี้ yes.